อะไร โอ้
เราไปเก็บผักไทร นี่นะคะ ขึ้นเต็มรั้วเลย ผักไทร เราจะเอาทั้งยอดแล้วก็จะเอาทั้งลูกมันด้วยนะคะ เอาไปใส่อ่อมนก นี่ค่ะ เป็นมะระขี้นกนะคะ หรือผักไทรนะคะ ภาษาอีสานเรียกผักไทร ภาษาไทยนี่เรียกว่ามะระขี้นก อันนี้ดีนะคะ รักษาได้ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับไวรัสนะคะ ก็เอดส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือโควิดนะคะ ก็ดีนะ กินดูอาจจะไม่ได้หายรักษาจนหายขาด แต่ก็บำรุงร่างกาย บำรุงสุขภาพนะคะ สมุนไพรไทย ทำให้สู้กับโรคพวกนี้ได้นะคะ กินรอผลการวิจัยไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ผักไทร ผักไทรสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะเก็บยอดด้วยนะคะ แหม แต่ว่ายอดมันมีดอกด้วยก็เสียดายเหมือนกันเนาะ <laughs> ดูสิ อ่ะ เก็บไปพอได้แกงเจาะๆเนาะ
ค่ะได้ผักใส่แล้วเราก็ไปทำอ่อมนกกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
นี่ใส่อะไรมั่ง
กระเทียมพริกเกลือ
กระเทียมพริกเกลือ ตำให้แหลกประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นี่
ฟักบ่ต้องใหญ่ ฟักพอดีพอดี
อืม
อ่อมนกแซ่บๆ
ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้
ใส่น้ำ อืม
แล้วก็ใส่นกที่สับ
ใส่น้ำ
ไว้ลงไปนะคะ อันนี้ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม จากนั้นก็เอาผักชีลาว ผักชีไทย ผัก ผักชีฝรั่ง
เติมน้ำ
ต้นหอม แล้วก็ ผักไทรหรือว่ามะระขี้นกที่เราเด็ดใบไว้นะคะ ก็ใส่ลงไป ถ้ารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแห้ง เราก็เติมน้ำลงไปเพิ่มได้นะคะ การทำอ่อมนี่คือน้ำจะขลุกขลิกนะคะ เราจะไม่เอาน้ำเยอะ พ่อครัวก็คือช่างทำของเรานี่เองนะคะ
คันว่าอ่อมขัวมันก็ต้องใส่น้ำนิดหน่อย
จากนั้นเราก็ต้องตั้งไฟ
ใส่หลายมันเปลือง
ไปจนกระทั่งเดือดนะคะ เดือดแล้วก็นกสุกดี ปรุงรสด้วย น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ชูรสนิดหน่อย ชิมแล้วอร่อยก็ตักใส่ชามเลยค่ะ
โอ้